สวัสดีครับผมเราก็พบเกม Douluo Dalu อีกเช่นเคยนะฮะเราก็ไปอยู่ในกิจกรรมนะใน วันสุดท้ายนะครับผม ไม่ใช่วันสุดท้ายหรอกใช้คำว่าเฟสสุดท้ายของการเตียวแต้มในกิจกรรมต้าหมิงนะฮะซึ่งวันนี้มาช้ากว่าปกติมากเพราะว่าเกม Solo Leveling มันไม่มีปุ่มกดออกนะครับผม นะทีนี้เราจะมาดูทางด้าน challenge ก่อนที่จะไปดูตัวละครนะวันนี้ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ น่ารำคาญเอาแบบพอสมควรนะฮะ มาดูที่อันแรกครับผมนะลงวิญญาจารย์6ตัวได้10แต้มนะครับผมมีสายโจมตีว่องไวได้อีก10แต้มนะฮะกระตุ้นตอบโต้เนี่ยอันนี้นะวุ่นวายแล้วครับผมนะฮะ เราต้องตอบโต้ monster ครบให้ครบ10ครั้งนะฮะได้20แต้มนะแล้วก็สายโจมตีว่องไวตีนอก turn แล้วก็ได้อีก20แต้มนะครับผมนี่ก็เห็นแค่นี้ก็คือเหนื่อยแล้วนะฮะปวดหัวแล้ว ทีนี้เราจะมาดูครับผมทีมที่เราใช้วันนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับผมนะเราจะมีการเพิ่มทางด้านกู่ลงเข้ามาแทนนะครับผม นะเราสามารถลง8ตัวได้ครับผมหากเรา คิดว่าทีมเราตีได้มากกว่านี้นะครับผมแต่มันก็จะตัดหายไป10แต้มนะเพราะงั้นตวงเอานะครับผมแต่ผมจะเล่นทีม6นี่แหละนะฮะเพราะว่าต่อให้ลงทีม8ก็คงไม่ได้ดีไปกว่านี้สักเท่าไหร่นะฮะ มาดูกันครับผม ทีละตัวนะฮะปกติใช้เป็น1122ครับผมแหวนเป็น of Spirit ครับผมแหวน5แหวน6เนี่ยใช้เป็นป่องเขียวกับหมา3หัวนะหากไม่มีใช้เป็นป่องหยกคมกล้ากับป่องหยกพิโรธแทนนะฮะ กระวิญญาณครับผมเป็นอก6ดาวครับผมแขน6ดาวนะเพิ่มแต้มเป็น crit damage นะฮะขุมวิญญาณใช้เป็นพละกำลังกับประหารนะครับผม เจโดใช้เป็น1222นะฮะแหวน of Spirit เช่นเดียวกันนะครับผม56ใช้เป็นแมงมุมเทพวาจากับแมงมุมหลวงเทพวาจานะฮะ นี่เป็น of Spirit นะผมจะได้แรงๆนะฮะเวลา buff ทีมกระวิญญาณใช้เป็นหัว4ดาวแขน6ดาวเป็นแขนฟิวชั่นนะฮะ เพิ่มแต้มเป็นสปิริตครับผมขุมวิญญาณใช้เป็นพละกำลังกับเศษหยกขั้นสูงทั้งคู่นะฮะก็คือจิต8นั่นเองนะฮะ น้องหลงใช้เป็น1111นะครับผมแหวนสปิริตทั้งหมดนะฮะแหวน4ใช้ลดเหลือแค่ 90,000 ปีครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนั้นนะครับผมเดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งนะฮะ มันจะต้องมีลักษณะแบบนี้ทั้งทีมนะไม่ถึงว่าแหวนหลงหลงเนี่ยต้องบวกกันให้ได้1,200,000 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องกลายเป็น 100,000 ปี 100,000 ปี 100,000 ปีแล้วก็56ต้องเป็น 100,000 ปีกับที่มากกว่า 110,000 ปีขึ้นไปนะฮะจะมากกว่านี้ก็ได้ครับผมยังไงก็ช่างตีบวกเลขกันให้มันได้เกิน1,200,000 ปีหรือพอดีนั่นเองนะฮะ ก็อย่างพวกนี้เนี่ยมัน 100,000 บวก 200,000 เนาะก็เป็นตัวละ 300,000 ใช่ไหมเนี่ย 300,000 300,000 300,000 เป็น 900,000แล้วก็เป็น1 ล้านครับผมแล้วก็เป็น1,110,000นะฮะแล้วก็บวก 90,000 ก็กลายเป็น 1,200,000 พอดีเป๊ะๆครับผม ก็จะเสร็จสำหรับเงื่อนไขกายแท้สี่ลุงนะครับผม นะก็ไม่อธิบายเพิ่มแล้วกันนะฮะเดี๋ยววุ่นวายนะครับผมให้ไปอ่านเอาเองนะกระดูกวิญญาณครับผมใช้เป็นหัวเป็นตัว4ดาวแขนซ้าย6ดาวแขนขวา6ดาวนะฮะเพิ่มแต้มเป็นสปิริตครับผมขุมวิญญาณใช้เป็นพละกำลังกับเงาแข็งแกร่งขั้นสูงทั้งคู่นะฮะก็คือจิต8นั่นเอง นะผมกูโล่งครับผมใช้เป็น2211นะครับผม นะในตรงนี้นะฮะ ออฟอะไรไม่ต้องเน้นครับผมถ้าปกติ ปู่แกก็เน้นเป็น HP แหละแต่เราอาจจะไม่มีกันก็ใส่แล้วก็ใส่ไปนะฮะ ถ้าผมก็ใช้เป็น กวางมงคลคู่ก็ได้ครับผมหรือกวางมงคลแสงแก้วก็ได้นะฮะ แล้วแต่จะมีนะครับผม กระดูกวิญญาณครับผมก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะฮะ กระดูกประจำตัวอย่างของปู่แกเนี่ยเราก็ไม่ต้องเครียดเยอะครับผม นะฮะใส่เท่านี้ก็พอแล้วนะ เพิ่มแต้มเนี่ยก็เป็น HP ครับผมชุดเทพอ๋อไม่ต้องดูนะผมลืมไป นะฮะอ่ะวันนี้ของเสือก็เปลี่ยนแหวนนิดนึงนะครับผมเป็น1222นะฮะ off ATK นะครับผม นะ56ก็ใช้เป็นปอยกกอศึกกับอสูรปราบสีทิศหรือจะเป็นคำรามพันลี้ก็ได้นะฮะก็นี้เป็น off ATK เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับทนทั่วไปนะฮะ เราจะมาใส่ตามผมนะของผมมันเฉพาะอย่างนะไม่เรียกว่าไม่อธิบายแล้วกันนะเอาเป็นว่าผมทำเพื่อเป้าหมายบางอย่างแล้วกันนะแต่ basic มันต้องใส่เป็นแหวน ATK นะฮะ กระดูกวิญญาณก็เป็นอกสาว2ดาวแขน6ดาวครับผมเพิ่มแต้มก็เป็น ATK นะฮะ น้องถั่วใช้เป็น1ลวดเหมือนเดิมครับผมนะฮะวงแหวนเป็นคิเลตนะฮะผม5 6ก็ใช้เป็นกวางมงคลนะฮะกับยูนิคอร์นพระวิญญาณนะจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกใช้เป็นกวางนี่เหมือนเดิมดีกว่า นะฮะกระดูกวิญญาณก็ใช้เป็นแขน6ดาวขา6ดาวครับผมเพิ่มแต้มเป็น speed เล็กน้อยและที่ลง ATK ให้หมดนะครับผมที่เร่ง speed ขึ้นมาเพราะให้มันนำหน้าปู่กระบี่เฉยๆนะไม่ใช่อะไรนะครับผมนะเนี่ยแค่แนะนำทีมก็ เจ็บคอก็เหนื่อยแล้วนะฮะเดี๋ยว น้ำก็หมดอีกครับผมไปลงไปเรื่อยเลยครับผมนะฮะ เราจะไปกันช้าๆนะไม่ต้องรีบนะครับผมนะ เพราะว่ามัน เงื่อนไขมันเยอะแยะนะฮะ อ่ะเริ่มจากการกดเล่นก่อนเลยครับผม นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเริ่มดูแต้มนะฮะมาที่ turn แรกครับผมเราจะกดเมตตาเทพใส่ปู่กระบี่เลยนะฮะ เนี่ย ทีนี้ครับผมปู่กระบี่ตีธรรมดาใส่ตัวกลางนะเน้นว่าตีใส่แต่ตัวกลางโดยเฉพาะนะครับผม ให้เสือมันออกไปโต้อย่างเดียวนะฮะ ตีต่อครับผม ใครที่มีเสือ2แดงใช่ไหมแล้วใส่แหวน50,000 ปีขึ้นไปเนี่ยมันจะไปโต้แน่นอน 100% นะฮะมันจะไม่ยุ่งยากเหมือนผมที่ผมเป็นนะฮะ ทีนี้ปู่กระดูกครับผมกดตีธรรมดาไป นะฮะ คือเน้นตีธรรมดาให้เยอะที่สุดนะพูดง่ายๆเพื่อให้มัน เรียกเสือออกไปตีนะฮะ ทีนี้ครับผมกดบัฟเดี่ยวใส่ปู่กระบี่ฮะ นะครับผมก็ตีธรรมดาไปนะเจ๊ตรงนะฮะน้องถั่วก็ตีธรรมดาไปต่อครับผมนะเรียกเสือไปตีก่อน แล้วก็ปู่กระบี่ก็ spam skill เข้าไปเลยฮะ ปู่กระดูกก็ตีธรรมดาไปครับผมพาเสือไปตีนะฮะ ปู่กระบี่ก็ spam skill ครับผมคือตอนนี้เนี่ย ทุกตัวเลยครับผมตีธรรมดาหมดเลยหลงหลงเจ๊ตรงปู่กระดูกครับผมนะฮะมี แค่น้องถั่วกับปู่กระบี่แค่นั้นที่ยัง spam skill อยู่นะครับผม อ้าวกด buff ไม่ติดอีกอ้าวโดน skill ไหนอีกลืมเลยครั้งนี้ครับผมอ่ะเสือก็กดตีธรรมดาไปก่อนนะฮะอย่าเพิ่งรีบขึ้นกระบี่นะฮะเพราะมันยังไม่เสร็จ quest นะครับผม นะปกกระบี่ก็ ตีไปฮะด้วย skill นะปกกระดูกก็ตีตรงกลางครับผมนะฮะพยายามเรียกเสือออกไปฟาดนะครับผม นะ ตีครับผม นะจะต้องตีไปเรื่อยครับผมคือเราจะต้องเน้น quest แรกเสร็จก่อนคือสายจุติว่องไวเนี่ยลงมือปฏิบัติการนะครับเพราะว่ามันหลังจากช่วงหลังเนี่ยเสือมันจะไม่ค่อยได้ออกมาตีนะ ครับผม ตอนนี้เสือเสร็จแล้วครับผมเมื่อเสือเสร็จนะ ทันทีที่ quest ของเสือมันเสร็จเนี่ยเรากดขี่กระบี่เลยครับผม นะฮะปูกระดูกก็ขึ้นกระบี่ไปครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไอ้ตัวลูกพี่มันไม่น่ารำคาญหรอกแต่ลูกน้องมันน่ารำคาญนะฮะลูกน้องมันจะตีดูด mana เราไปให้แล้วก็เอา mana เราไปเป็น mana มันแล้วมันจะเอา skill มาปาดเราคืนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถได้รับพลังวิญญาณใน2 turn นะครับผมซึ่งมันอาจจะทำให้ combo เราพังในเรื่องการ buff นะฮะ นี่แหละคือเหตุสำคัญเลยครับผมเพราะงั้นรอบนี้นะฮะ สำหรับเจตงนะครับผมถ้าได้มีโอกาสออกมารอบนี้ครับผมให้กระโดดกัดคอแล้วเรียกกายแท้วิญญาณยุทธออกมาเลยฮะ นี่ครับผมเพราะถ้าไม่เรียกออกมาแล้วเจ๊แกก็จะไม่ได้ขยับอีกแล้วนะครับผมเพราะมันจะดูดมานาเจ๊แกไปหมดเลยนะก็ตีไปครับ ฟาดบาดแผลนิรันดร์ไปครับผม หลังจากนี้ทีมเราจะโดนตัดเกรดนะฮะเนี่ยไอ้แดงๆที่ผมพูดถึงเนี่ยไม่รับพลังวิญญาณ2 turn นะฮะเนี่ยคือปัญหาหลักครับผม ทีนี้ครับผม ของเจ๊ตรงแกบ้าไปบ้างเนี่ย นะฮะ น้องถั่วเราจะกดเร่ง turn อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อให้มัน ได้ ชั้นเยอะๆนะครับผม นะฮะส่วนเจ๊ตรงเนี่ยเราจะขึ้นกระบี่เจ๊แก่นะฮะ ทีนี้คนที่ยังไม่ได้ขึ้นกระบี่จะมีแค่น้องถั่วคนเดียวนะในทีมเนี่ยคนดูจากข้างหลังได้เลยนะฮะเพราะงั้น เราจะไม่ทำอะไรครับผมเราจะล็อกอย่างนี้เลยขึ้นกระบี่นะฮะ เนี่ยดู skill ที่ผมล็อกไว้นะฮะเราจะทำอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับผม รอน้องถั่วขึ้นกระบี่เดี๋ยวเราค่อยรวบกระบี่ทีเดียวนะฮะ เนี่ยช่วงนี้ก็จะรำคาญนิดหนึ่งนะฮะ ตุ้มเข้าไปฮะ เดี๋ยวรอขนถึงเรื่องถั่วนี่นานหน่อยนะ พอใกล้ถึง turn ถั่วก็กด มาคุมเองครับผมนะฮะ นะพอถึง turn ถั่วเนี่ยใกล้ถึง turn ถั่วให้คุมเองนะแล้วกดขี่กระบี่นะครับผม พอขี่กระบี่เสร็จครับผมทีนี้เราทำการรวบเลยครับ รวบดาบแล้วกด auto ใหม่ครั้งหนึ่งครับผมนะฮะ เนี่ยเราจะทำการกด buff หมู่ก่อนนะครับผมครั้งหนึ่งโอ้ยไม่ผิดเราจะคืนวิญญาณนะฮะเพื่อเอาความสามารถจากแขนหลงๆนะ จริงๆอ่ะถ้าเกิดตาไหนเราดวงดีเราจะมีโอกาสได้คืนวิญญาณแล้วก็ buff หมู่ต่อนะฮะเพราะงั้นจริงๆไม่ต้องล็อกก็ได้ปล่อยไปเลยนะครับผม นะปัจจุบันนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมปล่อยตามอัธยาศัยได้เลยนะฮะทุกอย่างมันจะเสร็จเองนะครับผมเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ผมไม่ได้พูดเลยใช่ไหมจู่ๆปู่กระดูกมันก็ทำ quest จนเสร็จไปแล้วนะครับผมเพราะว่า เราเนี่ย เรายังสามารถเอาไอ้เคาน์เตอร์ได้ครับผมนะเรามาเล่นเคาน์เตอร์ในช่วงที่เราแบบรวบดาบไปแล้วเนี่ย นะครับผมส่วนเสือเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ออกนะมันจะมีการลัด turn อะไรตุ้มตั้มในช่วงหลังเยอะนะฮะเพราะงั้นเราก็พยายามทำเสือให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาทำของปูกระดูกทีหลังนะครับผมทีนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเราก็ปล่อยลักษณะนี้เลยครับผมเนี่ย ตอนนี้คือผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะคุณก็ไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันนะเนี่ยน้องถั่วมันก็คือวิญญาณไปฮะคนที่มันสามารถ ใช้เกียรติวิญญาณได้ก็ใช้ไปนะคนใช้ไม่ได้ก็ อยู่นิ่งๆนะครับผม <coughs> ทีนี้ ผมก็ไม่มีอะไรจะบอกพวกคุณแล้วนะมันก็หมดแล้วสำหรับการเล่นวันนี้นะฮะ quest ทุกอย่างมันก็เสร็จหมดแล้วนะครับผมก็จะมี buff หลุดมีอะไรบ้างแหละฮะเพราะว่ามันโดนก่อกวนนะทีนี้ผมทำได้ก็ประมาณนี้นะฮะหากคุณมีปู่กระดูก5แดงเนี่ยการตอบโต้ของปู่กระดูกเนี่ยมันจะทำให้ติด stun นะครับผมมอนข้างหน้าเนี่ยอาจจะโดน cancel มากกว่านี้นะฮะเพราะงั้น ไม่แน่นะครับผมนะฮะ5แดงอาจจะเห็นผลมากกว่านี้ ในบางเรื่องนะครับผมทีนี้ผมก็ไม่รู้นะผมมีไม่ถึงนะฮะ โอเคผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งพวกคุณไว้ตรงนี้นะคุณก็ดูไปให้จบเลยว่าผมจะได้แต้มเท่าไหร่แล้วคุณก็ไปเทียบเอาเองนะครับผม นะมันก็จะเป็นคล้ายๆที่เช็คแหละนะครับผมเพราะว่าวันก่อนเนี่ยผมตีตายใช่ไหมอันนั้นคือมันง่ายนะฮะแต่อันนี้คือโลกแห่งความจริงนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นี่แหละครับผมนะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะฮะฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในกิจกรรมครั้งต่อไปนะหรือเกมอื่นๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ